อุยน่ากลัวมากเดี๋ยวขาเล่นหน่อยนะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนลูกนอนคุณคุณเป็นอะไรคะคุณคุณเป็นอะไรคุณเพื่อนฉันเขาเป็นอะไรอะคะคุณกินยาซีเข้าไปว้าย ฉันเป็นน้ำแข็งคุณขาตอนนี้เราต้องป้องกันเชื้ออะไรคะชเชื้อโรคเชื้อโรคชื่อโคอะไรนะโควิดโควิด i ใช่ไหมคะเราต้องทำไมนี่เป,นเ,นเป็นแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่อะไรคะใส่ ใช่อันนี้ก็คือเฟสเออเสอย่างนี้แหละเขาปลกีเฟสชิวนี้อคุณขาตอนโหหลังต้องซื้อเล่นมาให้แล้วเนี่ยใช่ป่ะชอบเล่นอะไรบ้าบอกสิมาดาปาาอ๋มาตารุกลุงบอยหลอป่ะชอบเล่นของเล่นอะไรมางคนหลังลุงบอยต้องซื้อมาให้เนี้ยกซล่าหรอบอกให้ฮะชอบกอลซีล่าปะฮะ ตัวอะไรนะอลไรเนี่ยเนี่ยจิ้กลกอรสิล่าชอบไหมวนหลังลุงบอยต้องเอามาให้แล้วเนี่ยที่บ้านลุงบอยเยอะนี่ลุงบอยมีตัวเท่านี้เอาเปล่าต้องมาให้เ้อเนี่ยแต่เจอหน้าลุงบอยต้องวิ่งเข้ามาก่อนนะโอเคป่ะกอดไปกอดยังไงไปกอดถ้าเจอหน้าต้องเข้ามาก่อนนะโอเคป่ะแท๊กแท๊กจิ้งจิมีฝฟายก่อนกอดกอดนอน